ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Mitsubishi Triton 2025 ซึ่งเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ของรถกระบะขนาดกลางยอดนิยมจากแบรนด์ Mitsubishi ไม่ว่าคุณจะรู้จักมันในชื่อ ไทรทัน หรือ L200 ในบางประเทศรุ่นใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ฟีเจอร์อัจฉริยะสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้น และห้องโดยสารที่หรูหรายิ่งขึ้น โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแกร่งของรถกระบะไว้อย่างครบถ้วน สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้นของไทรทัน 2025 Mitsubishi ได้ปรับลุคให้ดูเหลี่ยมสันและบึกบึนมากกว่าเดิม กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ออกแบบใหม่ให้ตั้งตรงและชัดเจนยิ่งขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดทรงเพรียวและไฟหน้าแบบเหลี่ยมติดตั้งต่ำลงบนกันชน หน้ารถดูทันสมัยและแข็งแกร่งฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้แบนและกว้างมากขึ้น เพิ่มความรู้สึกแข็งแรงมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 18 หรือ 20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังดูเฉียบคมยิ่งขึ้น ซุ้มล้อดีไซน์เหลี่ยมขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเส้นทาง แม้จะดูบึกบึนแต่มิตซูบิชิก็ให้ความสำคัญกับแอโรไดนามิกด้วยการออกแบบตัวถังให้ลู่ลมมากขึ้น ด้านท้ายของรถไฟท้ายเลดแบบใหม่ทรงตัวทีช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวฝาท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมฟังก์ชันเปิดปิดนุ่มนวลในรุ่นสูงสูงถือเป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงามและการใช้งานอย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรงมิตซูบิชิได้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตรแบบ Bi-Turbo รุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 201 แรงม้าแรงบิด 470 นิวตันเมตร รองรับการลากจูงได้ดีขึ้น และให้สมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่ดียิ่งขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดรุ่นใหม่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำหรือจะเลือกเกียร์ธรรมดา 6 สปีดก็มีให้เช่นกันไทรทัน 2025 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Super Select 4WDII ที่พัฒนาใหม่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากมายทั้ง 2H 4H 4HLC และ 4LLC รวมถึงโหมดออฟโรดเช่นกรวด โคลน หิมะ และทรายให้คุณลุยได้ทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ แชสซีของรถได้รับการออกแบบใหม่หมด โดยใช้โครงสร้างเฟรมแบบ ladder frame ที่แข็งแรงและมั่นคงมากขึ้นระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนดียิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะขนของหนักหรือลุยทางทุรกันดารไทรทัน 2025 ก็ให้ความมั่นใจได้เต็มที่ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในรถคุณจะสัมผัสได้ถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในเรื่องของคุณภาพและเทคโนโลยี ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากกว่ากระบะด้วยแดชบอร์ดแนวนอนดีไซน์เรียบหรู วัสดุ soft touch ถูกนำมาใช้ในจุดต่างๆ รุ่นสูงมาพร้อมเบาะหนังเย็บตะเข็บสวยงาม ตรงกลางแดชบอร์ดมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อไร้สายส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลการขับขี่ออฟโรดและระบบความปลอดภัยอย่างชัดเจน ความสะดวกยังคงครบครันมีช่องเก็บของมากมายช่องแอร์หลังและพอร์ต USB ทั้งแถวหน้าและแถวหลังเบาะหลังออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น มีพื้นที่วางขามากขึ้น และปรับองศาการเอนให้ดีขึ้นเหมาะกับการเดินทางไกลเป็นอย่างยิ่ง ฉนวนกันเสียงก็ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจน เรื่องความปลอดภัยไทรทันรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงของมิตซูบิชิเช่น ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาฟีเจอร์เหล่านี้มีในรุ่นย่อยระดับสูง ช่วยให้ไทรทันกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในตลาด สำหรับราคาคาดว่าไทรทัน 2025 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 150,000 บาทสำหรับรุ่นขับ 2 และสูงสุดที่ประมาณ 1,500,000 บาทสำหรับรุ่นขับ 4 พร้อมอุปกรณ์ครบครัน แม้จะไม่ใช่รถกระบะที่ราคาถูกที่สุดในตลาด แต่ก็ให้ความคุ้มค่าสูงด้วยสมรรถนะเทคโนโลยีและความสบายที่จัดเต็ม โดยสรุป Mitsubishi Triton 2025 คือก้าวสำคัญของแบรนด์ในตลาดกระบะ มันดูแข็งแกร่งฉลาดและขับสนุกกว่าที่เคยเหมาะกับทั้งใช้งานหนักวันหยุดเดินทาง หรือแม้แต่ใช้ขับในชีวิตประจำวัน คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณชอบจุดไหนของไทรทันรุ่นใหม่นี้ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทุกวัน